สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับมะเหมี่ยวไอรีนจากเพจ Pretty Me Up ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มารีวิวเหมือนเคย แต่ว่าความพิเศษของวิดีโอนี้เนี่ย ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะว่าวิดีโอนี้นะคะทำให้กับ Za ที่เขาฉลองครบรอบ สิบเก้า ปี วันนี้เราก็เลยมีผู้ร่วมชะตากรรมในการรีวิวด้วย ขอทำการเปิดตัวเลย เย้ เป็นการเปิดตัวที่ไฮโซเก๋ไก๋ทะเลไทยมากๆนะคะ
คือเลือดจะตกหัวค่ะก้มนานมากค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะอันนี้กล้วยนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็น detail ยาค่ะ
เป็น detail ยานะคะ วันนี้กล้วยก็เป็นเพื่อนของเหมียวนั่นแหละ แล้วก็จะมาช่วยรีวิวในวันนี้ ก็ถ้าแฟนเพจหลายคนอาจจะเห็นว่าเหมียวมีการถามหาแฟนเพจคนไหนเนี่ยที่ว่างแล้วก็ยินดีจะมาร่วมรีวิวด้วยกันบ้าง ก็จริงๆมีหลายคน แต่ว่าพอคุยกันไปมาแล้วเนี่ยวันเวลามันไม่ตรงกันเลยอะไรเงี้ย ก็มาทำให้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอกันสักที
เสียสละ
กล้วยก็เลยต้องเป็นผู้ที่สละเวลามากที่สุดนะคะ สละการสละงานทิ้งงานโดดงานทุกอย่างเลย
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนค่ะไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอาไม่โดนไม่โดนค่ะมาวันหยุดมาวันหยุดมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะก็ เออในวันหยุดกล้วยก็เสียเสียสละมาร่วมรีวิวกับเราเนาะ ซึ่งตัวที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะคะนี่เลยค่ะ Za Color Match Shield ซี ซี Cream นั่นเองมีด้วยกันทั้งหมดสองสี
มีสีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะช่วยทำงานแล้วนะคะคุณมะเหมียว
ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะเจาะเลยทำงานเลยค่ะกล้วย
ค่ะงั้นตัวแรกเลยคือ anti redness ค่ะสีเขียวซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยลดรอยแดงอำพรางรอยแดงบนใบหน้านะคะทำให้ผิวเราอ่ะสม่ำเสมอแล้วก็เปล่งปลั่งกระจ่างใสค่ะ
แล้วก็ตัวสีม่วงค่ะ Anti Dullness อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวซีดเหลืองนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องความหมองคล้ำเขาก็จะช่วยปรับให้สีผิวกระจ่างใส แล้วก็ปรับให้สีผิวสม่ำเสมอเหมือนกัน
อืม
ซึ่งมีสองตัวนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวให้ดูกันนั่นเองจะทาถูทาถูตัวของกล้วยก็จะเหมาะกับสี
เขียวค่ะเพราะเป็นคนมีสิวแล้วเป็นรอยแดงนิดนึงแล้วก็มีกระด้วย
อืมซึ่งของเหมียวนะคะก็จริงๆใช้ได้ทั้งสีเขียวแล้วก็สีม่วงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีปัญหารอยแดงบางครั้งก็มีปัญหาเรื่องซีดเหลืองแต่ว่าวันนี้กล้วยเขาแย่งสีเขียวไปแล้ว
ใช่
ก็ต้องน่าสงสารมากๆเลยต้องมาใช้สีม่วงนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะที่ทราบมาเนี่ยตัวเนี้ย มีคุณสมบัติมากกว่านี้นะคะคุณมะเหมี่ยว
จริงเหรอมีอะไรอีกไหนเธอบอกฉันมาสิ
จริง อันแรกเลยค่ะมี Color Match Capsule ค่ะซึ่งเป็นสารสำคัญเลยเกี่ยวกับช่วยเกี่ยวกับปกปิดรอยแดงผิวเหลืองให้สีผิวสม่ำเสมอค่ะคุณมะเหมี่ยว
อ๋อแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังมี Multi Protective Shield ค่ะตัวนี้ก็ช่วยปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี อันแผดเผาผิวให้เราไม่เกรียม
ดูประเทศเราด้วยค่ะร้อนมากเลย
พระอาทิตย์ประมาณ แปดสิบเก้า ล้านดวงอยู่ที่ประเทศไทย
ส่องจากพื้นโลกขึ้นมาปรึงปรังปรึงปรังมากเลยมีแสงตัวหนึ่งที่ช่วยเกี่ยวเรื่องความชุ่มแบบคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะคุณมะเหมี่ยว
นั่นก็คือ Hyaluronic Acid ค่ะ แล้วเขาก็ยังมี Green Tea Extract ด้วยช่วยในเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระ รวมไปถึงนี่ค่ะ นี่ตรงนี้เขาเขียนไว้
เอส พี เอฟสามสิบ พี เอ
บวกบวกบวกอืม
บวกบวกบวก อืม
แสดงว่าคือเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ ซี ซี ครีมเขาก็ยังเป็นเหมือนแบบมีสารกันแดดเพื่อปกป้องผิวของเราเห่มาะกับซัมเมอร์นี้มากๆ
ใช ไม่รู้จะเป็นกี่ in one ดีเนาะแบบคุณสมบัติเยอะมากเลย
เออกี่ in one seven eight hundred in one
เออใช่แบบเยอะมาก
อ่ะถึงเวลาแล้วนะคะ เราก็บอกคุณสมบัติกันไปหมดแล้ว ถึงเวลาเราต้องไปทาถูทาถูรีวิวให้ดูกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไม่ต้องตกใจหน้าสดนะคะ นี่กล้วยจะมาตัวนี้เลย เดี๋ยวจะมาลงให้ดูเลย anti redness ค่ะ ลองมาลอง ตัวเนื้อครีมที่เราเห็นปุ๊บ บีบออกมาจากหลอดปุ๊บ สีเขียวเลยนะ แล้วค่อยๆเกลี่ยนะ มันจะเนียนไปกับหนังหน้าของเราเลยค่ะ
หนังหน้าของกล้วยค่ะ
ค่ะใช่
ตอนนี้มันแบบเป็นซาวด์แทร็กเป็นเสียงในฟิล์ม
อ่าเป็นแบบนี้
อืม
อ่ะเราต้องรีวิวแบบเรียวๆ ให้คนทางบ้านดูว่า เอ้ย นี่จริง
ยังไง กล้วยเป็นรอยกระมาจากไหนคะกล้วย
ชอบตากแดดค่ะ
อ๋อ
แดดประเทศเราร้อนมากค่ะ
ไม่ได้มีสัญชาติเป็นยุโรปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆก็เป็นลูกครึ่งนะคะ ดูหน้าเดี๋ยวจมูกก็โด่งมากเลยค่ะ
ครึ่ง
คุณแม่ให้มา
ให้มาเท่าไหร่คะ
<laughs> จมูกนี่ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นบาท
นี่
<laughs> อ่ะเนื้อเนื้อครีมเป็นไงมั่ง
อ่ะ เกลี่ยง่าย
อือหือ
เรียบๆนิ่มๆอ่ะ เป็นไงคะคุณแม่เหมียว ใส่ขึ้นไหมคะ
อือหือ
แต่อยากปกปิดกระอีกนิดนึงได้ไหม
อืม
เรามาเพิ่ม
เอาเลยเอาเลย
เพราะบอกก่อนเลยว่ากระเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นในทางฝ้าแล้วค่ะ เพราะว่าร้อนจริงๆ แล้วเป็นคนผิวแห้ง
อือหือ
พอเป็นคนผิวแห้งเงี้ย แล้วมันก็เม็ดสีมันไวต่อแดดมากค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้รอยสิวค่ะ ส่วนแกะเอง โอ้ยรอยแดงหายไปเลยค่ะคุณแม่เหมียว หายไปจริงๆ ไม่เหลือเลยตรงนี้
ไหนไหนดูไหนเออใช่หายไปเลย
หายไปเลย
ก็โอเคอยู่นะ
อันนี้สิวตอนแรกไม่แดงขนาดนี้ค่ะ บีบ
เอาละค่ะมาของเหมียวบ้างดีกว่าของเหมียวก็เป็นตัวสีม่วงเนาะ anti dullness คือจริงๆแล้วเนี่ยเหมียวก็เหมาะกับใช้ได้ทั้งสีเขียวแล้วก็สีม่วงเพราะว่าจริงๆก็มีปัญหาเรื่องรอยแดงบ้างบางครั้งแล้วก็ตัวนี้ก็จริงๆช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าหมองๆแต่ว่ากล้วยเขาแย่งสีเขียวไปแล้วค่ะ
แน่นอนค่ะรอยแดงเยอะ
<laughs> เราก็เลยต้องลง เราก็เลยต้องลงสีม่วงให้ดูแล้วกันอ่ะตัวนี้เนื้อครีมเขาก็จะออกเป็นแบบ สีม่วงอ่อนๆคือมันเป็นคล้ายๆม่วงพาสเทลม่วงบางๆอะค่ะก็แต้มลงไปเลย ห้าจุด ขอมองกระจกหน่อย
แม่มองค่ะ
อืมใจร้ายอ่ะ อันนี้ก็ค่อยๆเกลี่ย เนื้อครีมเขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีให้กลืนไปกับสีผิวเราอะค่ะ ขอลงบางๆก่อน กล้วยไม่มีอะไรคุยกับเราเลยเหรอ
กำลังดูความหน้าสด
เมื่อกี้เรายังคุยกับกล้วยอยู่เลย
สดแต่ยังสวยนะคะ กำลังอึ้งค่ะกำลังอึ้ง
I woke up like this นะตื่นเช้ามาก็แบบสวยแบบนี้เป็นประจำ
อือหือ
แม่ไม่ต้องให้มาห้าหมื่นบาทนะคะ แต่ให้มาสองแสนค่ะ
<laughs> ทำอะไรเยอะขนาดนั้นอะ
โบท็อกมาแล้วทั้งหมด สองพัน สองพันห้าสิบ ล้านอยู่
เออ อันนั้นจะ
อ่ะเติมด้านข้างนิดนึง
กรามคงค้างอะค่ะ ใส่มาเชียร์เมื่อกี้ก็นึกว่าป้าที่ไหนเนาะ
ค่อยๆลงเบาๆใช่หรอ มันก็จะเห็นว่าหน้าแบบกระจ่างใสขึ้นเลยเนาะ มันแบบดูไบรท์ขึ้นน่ะใช่ปะ
ใช่ ใช่
ขอลงตรงตาตรงนี้ให้ดูเห็นปะว่าตามันยังแบบอมเหลืองๆอยู่ เดี๋ยวลงให้ดูเปลือกตา
คือมะเหมี่ยวลงทุนอดนอนมาประมาณเจ็ดวันเพื่อจะมารีวิวให้
สำหรับตัว anti dullness ตัวนี้
<laughs> ใช่ว่าถ้าตาดำขนาดนี้แล้วจะปิดได้หรือเปล่า
อืม
ถ้าวันนี้ไม่ไม่ไม่อัดนี่มะเหมี่ยวคงแอดมิดแล้วค่ะ <laughs> ตาดำปี
นี่เป็นไง ก็ มันที่เหลืองๆไปมันก็ดูแบบ bright bright ขึ้นมาเนาะ
เบา
อ่ะ เดี๋ยวลงใต้ตาอีกหน่อย
เนียนเชียร์
เรียบร้อย อ่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูที่เราทาถูทาถูกันมาแล้วเนาะ มาบอกว่าความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างดีกว่า
อืม
กล้วยเป็นยังไงบ้าง
สำหรับกล้วยนะคะสำหรับตัวนี้เลยที่กล้วยลองเมื่อกี้คือเนื้อครีมเกลี่ยง่าย
อืม อืม
แล้วรู้สึกว่ามันบางเบามันใสๆ
อืม
แต่ใสๆในที่นี้แต่ปกปิดนะแปลกมากคือเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าแบบหนักๆหนาๆอยู่แล้ว
อือหือ อือหือ
และที่แย่งมะเหมี่ยวตัวเนี้ยมะเหมี่ยวชอบพูดว่าแบบกล้วยแย่งมาคือว่า เป็นคนมีสิวรอยแดงแล้วคือโอเคมาก
อืม อืมถือว่าชอบผ่าน
อืมชอบ ชอบ
เออ
ผ่าน
สำหรับเหมียวก็เมื่อกี้ตัวใช้สีม่วงนะคะ Anti Dullness สำหรับผิวซีดเหลืองอะไรเงี้ย ปรับให้กระจ่างใสก็ถือว่าผ่านนะสำหรับเหมียว เพราะว่าเมื่อกี้ก็จะเห็นว่า bright ขึ้น แล้วก็เคยใช้มาก็หลายครั้งแล้วแหละ เพราะว่าก็เลยกล้าเอามาทาในวิดีโอให้ดูว่ามันผ่านสำหรับเหมียวเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าน่าจะผ่านสำหรับเกือบทุกสภาพผิวอะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนทาไปจะเห็นว่าสีเขาค่อยๆกลืนไปกับสภาพผิวของเราเนาะ
อืม
มันก็ช่วยทำให้ bright ขึ้น แต่ว่าไม่ดูหนาไม่ดูหนักเลย
ใช่ชอบตรงนี้แหละ
อืม อย่างที่บอกอะซี
ชอบความใสของเขา
ซี ซี cream มันเหมาะกับใช้ในวันแบบเบาๆ
อืม
สบายๆ แล้วก็เน้นดูใสๆเนาะ อืม
แล้วถ้าถ้าอยากได้อ่ะซื้อหน่อยอ่ะ
ก็ ก็ไปหาดู
ขอฟรีได้ไหมตอนเนี้ย
จริงๆก็ได้ฟรีไปแล้วนะ ฉันให้เธอไปลองใช้มาตั้งหลายอาทิตย์แล้ว
<laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วยังจะขออีกนะคะ ยังจะขออีกก็ถ้าแบรนด์เห็นก็กรุณาให้เราอีกก็ดีนะคะ
ค่ะ
อ่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อได้ตามวัตสันเนาะ ตามทั่วไปในห้างสรรพสินค้านะคะ กับ Za Color Match Shield ซี ซี Cream ค่ะ
อย่าลืมไปหาซื้อแล้วรีวิวกลับมาให้เราดูกันนะคะ
เออ ใช้แล้วเป็นยังไงกันเนาะเอา
ใช่อยากอยากรู้ feedback
อ่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ก็รีวิวของเราหมดแล้ว ส่วนวันนี้บ๊ายบายค่ะ ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ เขาเป็นคอนเซปต์ของ Pretty Me Up